เจ้า จอมไทย น้อมส่งถวายอะไร แม่ฟ้า พระเสด็จสวรรค์ไป สู่ทิพย์ วิมานแหก น้ำตาไทยทั่วลาหลังพื้น ธรณิน
น้อมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ทีมงานลิเกคณะศรราม น้ำเพชร สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกมนรักอเนกลาภ ทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้ว